ประติมากรรมรูปนูนต่ำซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางเข้าของอาคารรัฐสภาแห่งนี้ ถือเป็นเครื่องบันทึกว่าที่ผ่านมาประเทศไทย เคยมีรัฐธรรมนูญมาแล้วกี่ฉบับ และในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการจัดทำฉบับที่ สิบเก้า แต่ยังไม่ทันได้เริ่มต้นนะครับ ก็เกิดปัญหาขึ้นมา และปัญหานี้ก็อาจส่งผลต่อไปในระยะยาว ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร และผลกระเทือนจะเป็นแค่ไหน ติดตามได้จาก The Point ในคืนนี้
ด้วยเมื่อวานนี้ก็ พูดกันเยอะเราก็เน้นไปทางนี้แต่เวลาสรุปมา ท่านก็เอาเหมือนเดิมอ่ะ ท่านก็เอาอย่างที่ท่านอยากได้อ่ะ นะก็คือ อ่ะสมัครแล้วก็เลือกเป็นรายคน นะ ผมไม่รู้เลยว่ากรรมการกิจกรรมเนี่ย ฟังเราหรือเอาแต่ใจท่านผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
วิธีนี้เป็นวิธีที่ลอมชอมที่สุดครับ ท่านยังมีสิทธิ์ที่จะเสนอ สมัครและเสนอในด้านของท่านนะครับและเรามีการพูดคุยกันได้นอกรอบก็ได้ครับว่าในด้านต่างๆของท่านนั้นท่านเสนอใครซึ่งนี้เป็นการทำงานร่วมกันแบบแบบร่วมกันแต่จะไปผูกมัดให้ว่าที่ท่านเสนอแล้ว ต้องได้เลยเนี่ยมันกลายเป็นการตัดสิทธิ์ในการที่สมาชิกแต่ละคนมีสิทธิ์เลือกยี่สิบคนก็จะกลายเป็นแต่ละคนเหลือสิทธิในการเลือกเพียงห้าคนและอีกแต่ละคนนั้นอีกสิบห้าคนนั้นถูกเลือกโดยคนเพียงสิบกว่าคนในแต่ละกลุ่มด้านครับ
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช.ต้องมาทุ่มเถียงกันถึงวิธีการเลือกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่มีโควต้า ยี่สิบ ที่นั่ง ต่อเนื่องเป็นวันที่สอง หลังจากวิปสปช.ชั่วคราวได้มีมติเปลี่ยนวิธีการเลือกอย่างกระทันหัน
คสช.นั้นเขาเป็นคนพิจารณา ว่าความรู้ความสามารถที่สมัครเข้ามาแต่ละด้าน เจ็ดพันสามร้อย กว่าคนน่ะ มีใครบ้าง เขาแบ่งแยกเป็นด้านๆมาแล้วครับท่านประธานครับ เมื่อเขาแบ่งแยกเป็นด้านๆมาแล้วนั่นหมายความว่า คนเหล่านั้นมีความรู้ความสามารถด้านนี้ มีความสามารถด้านอื่นเป็นด้านรอง เพราะฉะนั้นการที่จะได้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นมันต้องมีคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านเข้าไปร่วมด้วย
ถ้าเราจะสร้างบ้านสักบ้านหนึ่ง แล้วเราก็จะมีด้านหน้าต่างด้านประตู ด้านหลังคา แต่เรามีผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้าน และเอามาผสมกัน บ้านมันคงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราเห็นภาพ ทุกส่วนร่วมกันให้มันเข้ากัน เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของคนที่ไปเนี่ยสมควรที่จะเป็นบุคคลที่ รู้ด้านหนึ่งด้านใดก็จริงแต่จะต้องเป็นคนที่รอบรู้หลายๆด้าน เพราะฉะนั้น
จากเดิมที่ให้สปช.
ในหลักการแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยติดใจเท่าไหร่
การปฏิรูปด้านต่างๆทั้งสิบเอ็ดด้าน และสปช.จังหวัดทั้งสี่ภาค
และ
ส่งตัวแทนมาอย่างละหนึ่งคนเข้ามาเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยอัตโนมัติ
ผมเองเห็นใจ
ส่วนที่เหลืออีกห้าคนให้ที่ประชุมใหญ่ลงมติเลือก แต่เช้าวันนี้วิปสปช.ชั่วคราวก็กลับลำให้ที่ประชุมเป็นผู้เลือกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งยี่สิบคน โดยทั้งสปช.ไม่ว่าจะสิบเอ็ดด้านหรือสี่ภาคมีหน้าที่เพียงเป็นผู้เสนอชื่อเท่านั้นการเปลี่ยนกติกาในการเลือกยี่สิบอรหันต์ใหม่เกิดขึ้นทั้งที่สปช.อย่างน้อยห้าด้านและสี่ภาคได้ลงมติเลือกตัวแทนเป็นว่าที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วคนในสปช.วิเคราะห์ถึงการเปลี่ยนกติกาครั้งนี้ว่ามาจากการที่สปช.หลายด้านมีผู้อยากเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวนมากเกินกว่าโควต้าที่ได้รับและหากให้ไปลุ้นในรอบห้าคนสุดท้ายก็อาจจะพลาดหวังโดยเฉพาะสปช.ด้านการเมืองที่มีผู้เสนอตัวถึงหกคนด้วยกัน แม้วิปชั่วคราวจะเชื่อว่าสมาชิกสปช.จะเลือกคนจากความสามารถมากกว่าจากการถูกล็อบบี้แต่การทอดเวลาลงมติออกไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่ามกลางวงประชุมลับและเปิดเผยที่เกิดขึ้นทั้งในและนอกสภา อะไรจะเกิดขึ้นกับรายชื่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญโควต้าสปช.ทั้ง ยี่สิบ คน บ่ายสองโมงวันพุธนี้จะมีคำตอบ แม้ว่าเส้นทางการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นเส้นทางระยะยาวซึ่งใช้เวลาเกือบหนึ่งปีเต็มแต่หาได้ตัวกรรมาธิการที่ไม่มีความเหมาะสมก็จะเหมือนกับการกลัดกระดุมผิดตั้งแต่แรกและกติกาใหม่ที่จะได้ก็เป็นแค่กติกาของผู้ชนะไม่ใช่เครื่องมือในการสลายความขัดแย้งดังที่นายบวรศักดิ์อุวรรณโณว่าที่ประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญต้องการ และนี่คือ The Point จากอาคารรัฐสภา